สวัสดีค่ะวันนี้มาดูรถเกี่ยวข้าวอีกแล้วนะคะ บรรยากาศสดชื่นมากเลยสดใส รถกำลังเกี่ยวข้าวทุ่งนาตะวันออกจ้า แปลงสุดท้ายแล้วนะคะ แปลงสุดท้ายของปีนี้ ข้าวก็ไม่งามเลยจ้าแปลงนี้แหละน้ำท่วมค่ะ แปลงน้ำท่วม มีทั้งเขียวมีทั้งสุกปะปนกันไปเลยต้องลงเกี่ยวแล้วค่ะ ที่นั่งนี่ก็มีสระน้ำอยู่ข้างๆด้วยนะคะ แล้วก็ปลูกต้นไผ่ไว้ข้างๆสระ มีทั้งต้นอ้อย มีเวลาจะกินค่ะ ปลูกทิ้งปลูกขว้าง กินเยอะก็หวานน้ำตาลขึ้นอีกยุ่งเลย เนี่ยดูรถเกี่ยวกำลังมาถึงแล้ว เกี่ยว มาใกล้ๆแล้ว น้ำเต็มสระเลยน้ำปีนี้น้ำเยอะมากเลยค่ะ ทุ่งนี้เป็นทุ่งน้ำท่วมนะคะ แต่ละเจ้าข้าวก็ท่วมค่ะ แล้วมันออกขึ้นมาใหม่ก็ไม่ค่อยสวยนะคะ บางเจ้าก็บางมากไม่คุ้มค่าจ้างรถเกี่ยวข้าว แต่อันนี้ก็พอได้อยู่ค่ะ ไร่ละ600นะคะทุกวันนี้นะ ถิ่นอีสานบ้านเฮา นั่งเฝ้ารถเกี่ยวข้าว พี่น้องที่ไม่ได้ทำนานะจ๊ะ นี่พาพี่น้องมาดูรถเกี่ยวข้าวกัน มาดูวิถีชีวิตการทำนาของอีสานเราค่ะ อีสานเราทุกวันนี้ไม่ต้องลงเกี่ยวข้าวแล้ว ไม่ต้องลงเก็บ ใช้รถอย่างเดียวค่ะ สมัยมีรถเกี่ยวข้าวมาใหม่ๆนี่ โอ้ หุงข้าวทำกับข้าวรอรถจองรถกันแย่งรถกัน เตรียมคนงานมายกข้าว ช่วงนั้นยังใช้กระสอบใหญ่อยู่ค่ะ เวลารถเกี่ยวเสร็จเขาก็จะทิ้งตามคันนาไว้ให้ รู้สึกลำบาก ต้องจ้างคนงานยกข้าว ต้องหุงหาอาหารห่อข้าวมาเลี้ยงคนงาน จ้างเขายกข้าวขึ้นรถ เดี๋ยวนี้สบายค่ะ เดี๋ยวนี้ไม่ต้องอย่างนั้นแล้ว ไม่ต้องหาข้าวหาปลามาเลี้ยงเขาหรอก เขาหาห่อของเขามาเอง เราก็รอแต่เอาข้าวขึ้นรถนี่ เขาก็มีรถรับจ้างเรารอรับใช้บริการเราอยู่ เป็นรถ6 ล้อ ไปถึงลานข้าวเราเขาก็ยกเทยกดำเลยค่ะ เดี๋ยวนี้สบายมากเลยค่ะ อยากขายก็ลุยไปที่โรงสีเลย ไปดำเอาไปเทเอา ไม่ต้องใช้แรงงานคนงานเลยค่ะทุกวันนี้ เจ้าของนาสบายมากๆเลยค่ะ เหนื่อยตอนตากแค่นั้นแหละที่เราจะอันไหนที่เราจะตากทำพันธุ์ข้าวนะคะนั่นแหละเหนื่อยค่ะ ตากแดดตากลมกว่าข้าวจะแห้ง ฝนตกมาเปียกอีกวิ่งอุตลุด เก็บข้าวไม่ทัน เดี๋ยวนี้สบายนั่งดูอย่างเดียวค่ะ จะเหนื่อยก็ตอนตากข้าวนี่แหละจ้ะพี่น้อง ถ้าใครไม่ตากเลยก็ไปขายเลยได้นะคะแต่ว่าที่ตากก็คือไว้ทำพันธุ์ต่อไป ไว้กินไว้ทำพันธุ์ ไว้ข้าวมีราคาก็เก็บขาย บางคนเขาไม่เดือดร้อนเขาก็เก็บไว้ในยุ้ง บางคนก็ไม่มีตังค์จ่ายค่ารถก็ต้องเอาข้าวไปขาย ชาวนาก็ลำบากก็เหนื่อยอย่างนี้แหละค่ะทุกคนใครไม่ได้ทำนาก็จะไม่รู้หรอกว่าเหนื่อยแค่ไหน วันนี้ก็พาเพื่อนๆมาชมทุ่งนาเกี่ยวข้าว วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะเพื่อนๆสวัสดีค่ะ